ผมมา
พี่น้องเริ่มเข้ามา
ได้ได้ผมจัดทีมครับ
มาเรื่อยๆครับ
ที่บ้านนะจ๊ะ อ่า อันนี้สี่สิบอ่า อ่าเนี่ยเก็บไปอันนี้ไปอ่าเก็บปั๊มแขนก่อนลูกปั๊มปั๊มแขนยัง บัตรจ้า ไอ้รถช่วยตรวจเจ้าหน้าที่เลยนะไอ้ตรวจอาวุธไหม เจ้าหน้าที่เขาสิซอยนี่แล้วเขาสิเป็น
ทางไอ้ ไอ้นู่นน่ะมันไม่มีไอ้ไฟฉายเลยทางเก็บเขาลง
ไม่ก็ดีทีมงานเราเยอะแยะเรียกมาที่ทีมงานเราก็สามสี่สิบคน
หมอไปแจกน้องมันหรอเบิดหรอ
พี่น้องกำลังเข้ามานะครับ
เชิญครับ บัตรมีไหมครับ อนุปั๊มแล้วเหรอปั๊มจะปั๊มไม่ได้ไหนครับ เก็บตังค์แล้วใช่ไหมโอเคแล้วหนูหนูปั๊มไหมครับเชิญเชิญจ้ะ
ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้
หนูปั๊มแขนด้วย เชิญครับ เชิญครับ
ปั๊มยัง
นี่เรารอ
อ่าถ้าถ้ามันมันล็อกก็มาบอกได้
ครับ มีครับเดี๋ยวเขาเอา
เชิญครับลุงเชิญนะครับ
ออกทางนี้ครับออกทางนี้ช่อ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 งนี้
อ่า อ่าถ้าไงก็ มาได้ ปั๊มปั๊มหรือเปล่าปั๊มยังปั๊มแล้วปั๊มไป
อุ้ยใครติดตามเจ้าตั้งแต่
ครับ
เบิ่งตั้งแต่เว้นเบิ่งตลอดเลยตั้งแต่เริ่มเลย
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรจำได้อยู่บ้านเราอ่ะ
ลูกสาวน่าจะมาแล้วหนู โอ้คนแตกตื่นแล้ว อ้าว คนแตกตื่นอะไรอ่ะ คนที่กับแตกตื่นเมื่ออุ๋งอิงมาถึงเลยนะครับ โอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ต่อคิวแล้วครับ ต่อแถวแล้วครับ ต่อแถวแล้วครับ ต่อแถวแล้ว ฮะ สบายดี หรือเปล่า
สบายดีเนาะผู้คนหมานเนาะ
สบายดีก็
ถ่ายรูปมาทั้งที่เลยครับ คุณตุบอกด้วย
พ่อนนท์กับพ่อนนท์ครับ
อ้าว
ครับ ครับอ่ะถ่ายกับพ่อนนท์เนี่ยละหนึ่งสอง
อุ้ยผัวหนู
โอเค ขอบคุณครับ
คุณแม่มองกล้องครับ โอเค สวยงามนะเสียมันได้ภาพสวย
สิงหาเปิดมา
อะไร
ถ่ายได้เลย
ติดตามบ่อย
แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวไปทุกทีจนกว่าเคยได้ลูกหลานเดียว
เดี๋ยวนนท์เดี๋ยวนนท์ เดี๋ยวนนท์ไปก่อน เอาการใช่ไปใส่ละ
ใช่ทุกคนท่านลูกสาว
การใช่อยู่ใส่
เราปวดขา
ต้องไปใส่
ไม่ได้บ่ได้อยู่ใกล้วัดเราออกมาบ่ได้
แน่ ได้เลย แน่เลยแบบนี้ วันนี้กี่ฝุ่นสิหลายได้อมัน วันนี้ฝุ่นจะเยอะนะวันนี้ โอ้อันอร่อยดีผมมาแล้วมัน
อ๋อคือบ่มา
บ่เห็นได้อล่ะ
แต่เห็นหน้าเนี่ยก็หมานแล้วไม่ต้องถ่ายหรอก
อืม อาบน้ำหรือเปล่า ฮ้อนอยู่ ใช่เดี๋ยวครับบ่คอยเบิ่งหมอลำจังซั่นโดนลุมซะแล้วนะครับมาถึงก็โดนลุมเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อลิส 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 you okay อลิส
แต่งหน้าอลิแต่งหน้าอยู่บอก
โอ้ you okay
โอเคไหม
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ แต่งหน้าอยู่ห้าแดกดัก พูดสิ
รู้ไหมว่ามดมาจากไหน
ห้าแดกดัก
มาจากดิน
ห้าอุ้ยอุ้ยตบแรงไป ตบแรงไปอุ้ยสวยมากเลย ใส่ผมด้วย เอาผมใส่ด้วยสวยๆผมผมทาตาปากตาตายิ้มสวยๆ
ทาปากทาตาด้วย
โอ้เออเออ
คิว
ไอ้ก็แต่งหน้าอยู่ โอ้สวยมากเลยน่ะ สวยเหมือนใคร สวยเหมือนใคร สวยเหมือนใคร
อิง ไว้เหมือนอิง
ระวังมดเด้อมดเยอะมากเลยตรงเนี้ย ไหนอ่ะ
มาจากรูเล็กๆกัน
อ่ะลงมาลงมา ลงมามดหามดอู้อู้
มดมด
ระวังมันกัดนะหนู
ระวังนะลูก
อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม